วันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาอยู่ในร่วมห้อง All Team Member ช่วงนี้จะให้พี่ติ๊กแนะนำตัวกับทุกคนนิดนึงนะเขาบอกว่าเป็นแม่หญิงเชียงใหม่นะครับแม่หญิงเชียงชาวเชียงใหม่นะครับตัวเล็กๆนะเพราะในรูปโบชัวนี่ตัวเล็กมากเลยเดี๋ยวให้พี่ติ๊กเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าเข้าสู่ธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับเป็นนายหน้าได้ยังไงพื้นเพที่มาที่ไปอะไรยังไงนะครับอ่าเชิญครับ
เออ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนสมาชิกสุศรีกรุงเห็นนะคะ เริ่มต้นอะ
All Team ครับห้อง All Team
เริ่มเริ่มต้นธุรกิจอะจากการซื้อใช้ เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งที่แนะนำก็คือ upline อ่าพี่อำนาจก็แนะนำประมาณว่าเนี่ยนะถ้าเราเป็นสมาชิกเราสามารถได้ส่วนลด แล้วก็ซื้อใช้เหมือนได้ค่าคอมโดยที่เราไม่ต้อง อ่าคือคือจั่วมาตอนแรกเราสนใจอยู่แล้วเราก็ประกันรถเราก็ต้องได้ซื้ออยู่แล้วเนี่ยค่ะ อือฮึ ก็สมัครแล้วก็ซื้อใช้มาเรื่อยๆจน วันหนึ่งเขาเชิญเข้ากลุ่มแต่เป็นกลุ่มไลน์ทางภาคใต้ ได้มีโอกาสไปศึกษา
อยู่เชียงใหม่
อ่า งาน
อยู่เชียงใหม่แต่ไปเข้าไลน์เชียงภาคใต้
ต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องคือคือไม่รู้เลยว่าที่เชียงใหม่ก็มีกลุ่มไลน์ ก็ก็จับพลัดจับผลูเขาดึงเข้ากลุ่มทางสายสายงานคุณพงษ์พิระภาคใต้ก็ก็ไปอ้ยู่ในกลุ่มที่แบบมีการเรียนรู้
อ๋อ โอ
แล้วก็
อืม
ค่อนข้างได้ข้อมูลเกี่ยวกับประกันเยอะมากมีคำถามเราสามารถถามในห้องมีคนตอบมีมีหลายๆท่านที่ให้ให้ความรู้ค่ะแล้วก็ได้อาจารย์จากในห้องมาด้วย
อื
นะคะ
ม
ก็ ค่ะขออนุญาตเอ่ยนามของของโกค่ะโกแว่นอ่าฮะ
อ๋อ แว่นนะครับ
ท่านค่ะคือคือถ้าบอกว่าเข้ามาในธุรกิจที่ที่บอกว่าเป็นนายหน้าจริงๆจังๆก็จากโกแว่นด้วยเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งท่านให้ให้ข้อมูลและความรู้ในการที่เราสื่อสารกับลูกค้า
ครับ
อ่าข้อมูลเกี่ยวกับประกันการแนะนำอย่างเงี้ยค่ะได้หลายๆอันหลายๆอย่างแล้วก็ อยู่ในกลุ่มภาคใต้แบบนานมากจนวันหนึ่ง <laughs> เข้าสาขาที่เชียงใหม่คือพี่เขาก็แนะนำบอกว่าเชียงใหม่ก็มีสาขานะอ้าวเหรอ ก็ก็ก็เริ่มเดิน
โอ้ ตกใจแป๊บนะฮะตกใจแวบเลยใช่ไหมพี่บอกว่าบอกว่าเชียงใหม่ก็มีสาขานะ
ใช่ใช่ก็ก็เริ่มเข้าสาขาเริ่มเริ่มรู้จักสาขาเริ่มรู้จักการส่งงานเงี้ยค่ะ ก็ก็เริ่มเข้ากลุ่มไลน์ของทางภาคเหนือ ค่ะ
ก็คือย้อนไปเมื่อกี้ก็คือมีบัตรในหน้าตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าสาขาเชียงใหม่แล้วล่ะ
อืม เปล่ามาสอบบัตรทีหลังเพราะตอนแรกซื้อใช้อย่างเดียวเราไม่ได้สนใจว่าจะต้องมีบัตร แต่ว่าพอพอซื้อใช้ไประยะหนึ่งอะค่ะ
อืม
ก็อยู่ในกลุ่มอยู่อยู่ในกลุ่มที่ภาคใต้ค่ะก็เริ่มไปลองสอบบัตร ก็ก็ได้ไอเดียจากทางกลุ่มค่ะว่าว่าเราสามารถหารายได้จากตรงนี้ได้เงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วกลุ่มลูกค้าพี่ติ๊กเป็นใครครับ
กลุ่มลูกค้า
จะต้องเกริ่นนำนิดนึงว่าอาชีพก่อนเอาอาชีพก่อนที่จะมาทำศรีกรุงเนี่ยพี่ติ๊กทำอะไรเป็นแม่บ้าน เป็นสายแม่บ้านเลยหรือว่าเป็นยังไงเอ่ย
อ่า โอ้เขาเรียกว่า multi เลยมั้ง คือเริ่มต้นเนาะขายของชำที่บ้านอ่าเปิดร้านธงฟ้า แล้วก็รับส่งคนไข้ แล้วก็มีนวด หลักๆก็จะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการให้บริการเรื่องสุขภาพดูแลคนอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมันเป็นงานที่เราชอบด้วยอยู่แล้ว พอเข้าสู่ธุรกิจเกี่ยวกับประกันก็ก็เหมือนเป็นการดูแลอีกเหมือนเดิมก็ก็เราก็ไปให้เหมือนเดิม คือคือมันเหมือนกับว่าเวลาเราแนะนำให้เขาได้ส่วนลด เรามีความสุขอะ คือคือรอบแรกๆอะไม่ได้ดูเลยว่ารายได้เราเท่าไหร่แต่รู้ว่าเขาได้ส่วนลดเท่านี้
อ๋อไม่ไม่เคยดูรายได้ไม่ไม่ไม่คือต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ว่าไม่ได้เน้นการขายมาก่อน
ไม่เคยเลย ค่ะไม่ได้เน้นขายเลยส่วนใหญ่ก็แนะนำให้เขาสมัครสมาชิกแล้วก็ซื้อใช้ของเขาเองเพราะเหมือนเราไปให้
โอ้ใช่คือไม่ไม่ไม่ได้ไปแบบเฮ้ยคอมสิบแปดตัวนี้ไอคอมสิบสองมั่งสิบสี่บ้างอะไรงี้ไม่ไม่ใช่เลยพี่คะผ่อนที่นี่ได้
อืม ขายไม้นี่ไม่เคยดูตารางคอม <laughs> ไม่ได้ดูตารางคอมว่าเราจะจะได้เท่าไหร่แต่ไปดูอีตอนที่ว่าลูกค้าจะได้ส่วนลดเท่าไหร่
ไม่เคยดูตารางคอม
แรกๆอ่ะขายแบบนั้นก็คือแนะนำลูกค้าแบบนั้นก็คือว่า
อืม
ตรงนี้ส่วนลดอ่าประกันบริษัทนี้มากกว่าบริษัทนี้ยังไม่ได้เปรียบเทียบซึ่งเราดูแค่ทุน โดยโดยส่วนใหญ่เราเราจะชอบเปรียบเทียบก็หนึ่งดูแค่ทุนแต่หลังๆเริ่มดูครอบคลุมมากขึ้นหลังจากการที่เราเข้าอบรม ต่อบัตรอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เริ่มดูครอบคลุมมากขึ้นหลังๆไม่ค่อยเน้นถูกแต่เน้น
อืม
อ่าตามที่ลูกค้าใช้งานเช่นอูหรือว่าอ่าตามกำลังอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแสดงว่าเน้นเน้นมาทางชวนเขาซื้อใช้เองของเขาเขารับส่วนลดไปเอง
อืม ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเอ่อแล้วงานต่ออายุนี่เขากลับมาไหมคือ nature ของคนขายต้องตามไปง้อคนซื้อในปีต่ออายุแต่ถ้า nature คนแนะนำพอปีต่ออายุเขาจะทักเรามาเองเป็นอย่างนั้นไหม
ต่ออายุ ไม่ ไม่เคย ไม่เคยลูกค้า ส่วนใหญ่เขาจะทักมาถามว่าประกันพี่ใกล้หมดแล้วเบี้ยปีนี้เท่าไหร่ มากกว่าที่เราจะต้องแบบส่งเบี้ยต่ออายุให้ลูกค้าต้องทำการบ้านว่าไปดึงเบี้ยเดิมเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะไม่ไม่ค่อยมีแต่แบบเขาทักกลับมาถามว่าน้องประกันพี่ใกล้หมดละเช็คให้หน่อยสิบริษัทนี้เหลือเท่าไหร่แล้วถ้ามันแพงขึ้นเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนแนะนำบริษัทไหนดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็จะเป็นประมาณนี้ซะมากกว่าแล้วก็มีแบบลูกค้าแนะนำต่อ น้องเพื่อนพี่จะซื้อประกันเนี่ยค่ะแต่กลุ่มลูกค้าต้องต้องบอกว่ามันเป็น เป็นกลุ่มรถตู้ซะส่วนใหญ่ค่ะเพราะเพราะอยู่ในในวงจรนะคะ
อ๋อ ไม่
คือเริ่มเริ่มต้นน่ะ
ไปได้มายังไงพี่ไปได้ยังไงลูกค้ากลุ่มรถตู้เนี่ยไปไปได้มาอีท่าไหนเพราะหลายคนก็บอกว่าสายปราบเซียนต้องบอกว่ารถตู้นี่เป็นกลุ่มปราบเซียนอ่า
อืม ก็ด้วยนะคะ ปีแรกๆอ่ะรู้สึกว่าแบบแทบจะอยากออกจากธุรกิจนี้ไปเลย เพราะ อ่า รถตู้เป็นอะไรที่ยุ่งยากมาก หนึ่งประกันคุณต้องทำตรงตาม อ่า ภาษี พรบแล้วมาปีแรกๆที่
อืม
ที่เขาบังคับใช้แบบเต็มแม็ก ก็คือว่าหนึ่ง อ่า กรมธรรม์ต้องตรงรอบภาษี สอง พรบต้องตรงรอบเนาะ อ่า สาม วันคุ้มครองถ้าเกินวันที่เชียงใหม่นี่ไม่ได้เลย สติ๊กมาก คือปกติเขาบอกว่าที่อื่นอ่ะเลยวันหนึ่งก็ได้ อย่างสมมติภาษีหมด สามสิบ มิถุนาลูกค้าทำหนึ่งกรกฎาคมไม่ได้ คุณจะต้องทำให้หมด สามสิบ มิถุนาหย่อนไปหนึ่งวัน แล้วประกันของศรีกรุงก็จะเป็นอะไรที่หย่อนหนึ่งวันไม่ได้ <laughs> ต้อง ต้องซื้อเต็มปี
แจ้งเดินหน้าไม่มีแจ้งถอยหลัง
ใช่ ทีนี้มันก็จะเป็นปัญหาเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับว่าเรา เราไม่เหมาะกับธุรกิจนี้ไหม ที่มันแบบมีแต่ปัญหาไม่ได้แบบนั่น แต่ว่าพออยู่ในกลุ่มแล้วก็มีอาจารย์สอนดี ต้อง ต้องยกประโยชน์เลยว่าอาจารย์สอนมาดี อาจารย์บอกอย่าไปมองที่ปัญหา มองว่าเราจะแก้ปัญหาให้เขายังไง มากกว่า คือถ้าเราไปโฟกัสตรงปัญหาเราก็จะ จะเห็นแต่ปัญหาเต็มไปหมด แต่พอเราไปโฟกัสเรื่องการแก้ปัญหาเราจะเห็นหลายๆทางที่เราสามารถช่วยเขาได้ ทางไหนได้เราบอกเขาตามตรง ทางไหนไม่ได้ก็บอกเขาตามตรง แต่ก่อนจะแบบ คือ คืออารมณ์ของคนชอบช่วยเหลือเนาะ ช่วยเนี่ย เรา เราอยู่ในสายบริการมาแต่ต้น แล้วพออะไรที่มันไม่ได้อะ
โอ้
เรารู้สึกว่าเหมือนเราทำให้เขาไม่สุดอะ
อือหืออือหือ
อือฮึ
แล้วกลุ่มกลุ่มรถตู้นี่ก็ถูกพี่ติ๊กจับสมัครมาหมดแล้วเช่นเดียวกัน
<laughs> ส่วนใหญ่ถ้าซื้อใช้ คือ คือลูก ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะต้องสมัครสมาชิกทุกเคส
อ๋อ
ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าพี่จะซื้อ ซื้อเฉยๆก็ได้ ไม่สมัครก็ได้ ไม่ได้บังคับ
อืม
แต่ถ้าพี่สมัครค่าคอมมิชชั่นพี่เอาไปได้เลย เวลาโอน โอนเงินค่าเบี้ยประกันพี่โอนตรงเข้าบริษัท แล้วก็สามารถหักคอมได้เลยค่ะ แต่ถ้าพี่ไม่สมัครสมาชิก รบกวนโอนยอดเต็ม <laughs>
ก็บอกว่า
เพราะว่าเพราะว่า <laughs> เพราะว่าถ้า
คำพูดปราบเซียน
ถ้าพี่เป็นสมาชิกพี่สามารถโอนและหักส่วนลดได้เลยค่ะ อะไรอย่างนี้
อ่าก็เรียกว่า
อืม
มันสวยงามมันหอมหวานในตัวเองใช่ไหมพี่คำพูด
ใช่ใช่ แล้วเขาก็ถามกลับ
เอ๊ะแล้ว
ด้วย ด้วยความที่เราเป็นห่วงเขา
อืม
เขาจะถามกลับว่า แล้วน้องได้อะไร
อ่า
ถ้าน้องให้ค่าคอมพี่ น้องได้อะไร อ่า อ่า อัน อันเนี้ยเป็นเป็นคำถามฮิตมากที่แบบแนะนำรถตู้ส่วนใหญ่
อ่า
ก็จะประมาณว่า พี่ไม่มีอะไร ติ๊กได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่างคนต่างช่วย ติ๊กอาศัยว่าพี่ซื้อกับติ๊กทุกปี พี่ได้ส่วนลด ติ๊กได้ค่าแนะนำ ปีนี้ติ๊กอาจมีลูก
อืม
ลูกค้าไม่เยอะ แต่ถ้าพี่แนะนำต่อจากหนึ่งคนเป็นสองคน จากสองคนเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ ติ๊กก็จะมีรายได้เพิ่มเรื่อยๆ มัน มันไม่มี มันไม่จบ แต่ถ้าสมมุติปีนี้ติ๊กเสนอให้ส่วนลดพี่
อืม
ปีหน้าเกิดมีคนเสนอให้พี่มากกว่า พี่ก็ไปอยู่ดี แต่ถ้าพี่ได้ส่วนลดใช้เองอ่ะ
อืม
แต่ติ๊กได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ อุ้ยแต่น้องมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แกก็นั่งคำนวณใหญ่เลยนะ ค่าคอมหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้ยน้องเก้าสิบบาทพอเหรอ แล้วเราอะต้องวิ่งไปหาเขาด้วย คือไปเก็บเอกสารไปบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้ามันไม่ไกลส่วนใหญ่ คือ คือลูกค้ารถตู้หนึ่งเราจะต้องไปเจอหน้าเจอตา เขาจะไม่แบบ จบใน จบในไลน์ มันไม่เหมือนรถ
อืม
อ่า ส่วนบุคคล ส่วนบุคคล
ครับ
ปิดจบในไลน์คุยกันจบ โทรคุยจบได้ แต่ว่ารถตู้ส่วนใหญ่ต้องไปเห็นหน้าค่าตาว่าคนนี้ไว้ใจได้ไหม แล้วรถตู้เขาจะบอกกันต่อค่ะ คือถ้าถ้าเคยซื้อกับน้องคนนี้บริการแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ไว้ใจได้น้องเขาเทียบ เทียบเบี้ยให้ได้นะ ส่วนลดตรงนี้ตรงนี้เขาบอกให้เราอะไรเงี้ยค่ะ หรือบางคนก็จะชอบว่า อ่า คือ คือแรกๆอ่ะคำถามพี่จะค่อนข้างเยอะเวลา เวลาคุยลูกค้าเราจะไม่ค่อยแบบตอบว่า น้องเบี้ยรถตู้เท่าไหร่ จะ จะไม่ค่อยได้ตอบ แต่จะถามข้อมูลก่อน <laughs> คำถามเราค่อนข้างเยอะ มันก็เลยแบบเกิดความไว้ใจตรงที่ว่าหนึ่งเรา เราไม่ได้ อ่า ไม่ได้แบบฉาบฉวยอ่ะ
ครับ
อ่าฮะ ก็ ก็ค่อนข้างถามเยอะ รอบภาษีเอ่ย กรมธรรม์เดิมเอ่ย รถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอถามเยอะๆ เขาก็อยากเจอตัว พอเจอตัวแล้วก็ ก็เริ่มแนะนำเพื่อนฝูงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้แนะนำเยอะๆแบบนี้เอ๊ะพี่ลืมถามเลยพี่ติ๊ก
มีรายได้เท่าไหร่อ่ะ
เริ่มทำงานที่ศรีกรุงปีไหน
โอ้ นี่ขนาดว่ารายได้ยังไม่จด <chuckles> น่าจะปี
โอ้โห โอ้โอ้โอ้
ห้าแปด เริ่ม เริ่มสมัครสมาชิกแล้วซื้อใช้ค่ะ
โอ้โห
แต่ถ้าสอบใบอนุญาตจริงๆ
อ่า
ปีหกศูนย์
อ่าฮะ หกศูนย์
ค่ะ อ่า
ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้บรรดาคนที่เราไปให้บริการเนี่ยครับเราจับสมัครมาเนี่ยตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วพี่ติดตัวเท่าไหร่
ค่ะ ติดตัวน่าจะร้อยกว่าคนเองค่ะ
อ๋อแล้วถ้าถ้ารวมถ้ารวมเลขกว่าๆเลขทั้งทั้งหมดล่ะ
ร้อยยี่สิบกว่าคน เลขทั้งหมดก็จะประมาณร้อยห้าสิบห้าคน ถ้าลูถ้าถ้าทั้งทีมค่ะ ทั้งที่ติดตัว ทั้ง
อ๋อ
ทั้งที่ติดตัวแล้วก็ที่เขาแนะนำมาค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าถ้าถ้าลูกค้าแนะนำต่อ พี่ก็จะให้เครดิตก็คือให้สมัครต่อกับเขาไปเลย ก็ก็บอกกับเขาตามตรงว่าพี่พี่แนะนำมาติ๊กก็ให้เขาสมัครต่อจากพี่เนาะพี่ก็จะได้มีรายได้ ถึงตอนนี้พี่จะยังไม่ได้เบิกใช้ แต่ว่าถ้ามัน มันถึงจำนวนหนึ่งพี่ก็ค่อยมาเบิกเอาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะ อ่าลูกค้ารถตู้จะหักค่าคอมสด ก็คือหมายว่าหักค่าคอมไปใช้เลย ไม่ไม่ค่อยแบบมีใครแนบสมุดบัญชี แต่ทีนี้เนี่ยพอหลังๆอ่ะศรีกรุงเริ่มเริ่มมีงานผ่อน เริ่มโอนค่าคอมคืนทีหลัง ก็จะต้องแบบขอสมุดบัญชี ก็ก็อาจจะเห็นรายได้ตรงนี้กัน แต่ว่าข้อเสียของพี่คือเราไม่ได้สนใจเรื่องเรื่องอ่าค่าแนะนำด้วยแต่ต้น แล้วก็ค่าอ่าค่าคอมมิชชั่นตอนขายอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอย้อนกลับไปดูในในรายงานก็โห เรามีรายได้เยอะเหมือนกันเนาะ
<laughs> นี่คนเขาเรียกว่าคนมีตะกร้าไข่ทองคำหลายใบก็จะไม่ค่อยสนใจรายได้ช่องทางที่ตัวเองได้มา
<laughs> อืม
เพราะว่าทำเขาเรียกทำหมุนไปเรื่อยๆถูกไหมพี่ทำหมุนไปเรื่อยๆ
อ่าใช่
ทำหมุนไปเรื่อยแต่
คือบางทีมันมันหยอดมันหยอดกระปุกทีละน้อยเนาะเราก็ไม่ได้แบบ
อ่า
ไปนั่งจดจ่อกับมันอือฮึ
อืมหยอดกระปุกทีละน้อยแต่ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่า กำลังเขาเรียกอะไรนะจ่อคิวระดับสองอยู่ อ่า
เอ <chuckles> ยังว่าจะวางแผนกำลังเริ่มวางแผนค่ะ
อ่าไม่เป็นไรครับเราเรียกเราเรียกเผื่อไว้เลยครับเขาบอกว่า
เนี่ย อือฮะ <chuckles>
ผิดเป็นนายกายเป็นบ่าวในเมื่อตั้งต้นเอาไว้แล้วว่าจะทำให้ได้มันก็ต้องได้นะ
อือฮะ
คุยกับพี่ติ๊กเมื่อกลางวันพี่ติ๊กบอกว่ามีกลุ่มที่เป็นตลอด้วยตัวนี้ไป service เขายังไงบ้างพี่นิดๆหน่อยๆครับเหลืออีกสักสองสามนาทีพี่
อืม ไอ้ เออตลอส่วนใหญ่พี่
อืม
service ให้หลังบ้านค่ะก็ก็คือให้ตลอมัดจำเนาะ แล้วก็เราไปช่วย service เกี่ยวกับการยกเลิกเพราะตลอส่วนใหญ่ค่ะเวลาคีย์งานพลาด อ่าวันคุ้มครองผิดชื่อในเล่มรถไม่ตรง อ่าต้องยกเลิกอะค่ะแต่ก่อนเราจะต้องโทรไปยกเลิกแล้วติดยากมากแต่ว่าตอนเนี้ย
อืม
เรามีออนไลน์คือเรา
ครับ
เราสามารถเข้าไปยกเลิกหน้าเว็บไซต์ได้เลยสะดวก แล้วแนบไฟล์ได้เลยค่ะ
อืม อืม
อืม
สอนเขาหมดไหมพี่สอนสอนให้ที่ตลอเขาทำหมดไหมหรือว่าเรา
ก็ จริงๆอ่ะสอนจริงๆอ่ะสอนแต่เขาบอกว่าน้องทำเหอะพี่อ่ะแค่คีย์ก็
ครับ แต่
<chuckles>
โอ้ย
ไม่ทัน <chuckles>
ตายแล้วตายแล้ว
ก็ก็จะประมาณนี้ก็ก็ก็เหมือนกับว่าเราเราเป็นกลุ่มไลน์หลังบ้านที่ที่แบบพอเขาคีย์พลาดบางทีอะค่ะเขาเปิดสมุดอ่าเล่มรถไม่ครบคือบางบางเจ้าเขาจะโอนกันมาหลายหลายคนเนาะทีนี้มันก็จะมีหน้าสุดท้ายที่เป็นเจ้าของตัวจริง แต่ว่าเนี่ยเปิด
ผิด
หน้ากลางๆก็คีย์กันละแล้วชื่อออกมาก็ไม่ตรงตามเล่มลูกค้าก็จะบอกว่าเฮ้ยของพี่ไม่ได้ชื่อนี้ก็จะต้องยกเลิกก็จะส่งมาเนี่ยค่ะแล้วเราก็เป็นคนยกเลิกให้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อเอ๊ะถ้าพี่ติ๊กเดี๋ยวพาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายรอบละแวกบ้านไปหาคุณหมออีกแล้วทำทันได้ไงพี่ตรงนี้ทำทันได้ไง
แม่
มาเคลียร์กันตอนไหนมาเคลียร์กันตอนกลางคืนเหรอ
จริงๆอ่ะ <chuckles> ไม่ไม่ไม่
อย่างนี้ต้องให้
ถ้ายกเลิกค่ะต้องถ้ายกเลิกภายในวันคุณจะต้องทำให้ทันก่อนห้าโมงเพราะฉะนั้นตลอเป็นอะไรที่ถ้าเขาจะคีย์
ว้าว
คีย์แล้วอ่ะถ้ามันพลาดคุณจะต้องยกเลิกให้เขาทันที หมายความว่ายกเลิกตอนนี้เขาสามารถออกใหม่ได้แต่ถ้ารอตอนเย็นอะเลยหลังห้าโมงไปแล้วอะเราจะต้องเป็นไถ่ถอน
อืมอืม
ไถ่ถอนเวคืนกรมธรรม์อันนั้นแนบเอกสารเยอะมาก
อืม เยอะใช่ไหมโอ้โห
แล้วตลอจะจะหาเอกสารให้เรายากค่ะคือหนึ่งมันต้องใช้บัตรประชาชนเพิ่มอีกอะไรเงี้ยใช่
เพราะฉะนั้นนี่คือสุดยอด ต้องบอกว่านี่คือสุดยอดระบบที่ศรีกรุงทำไว้ให้พวกเรานะที่อื่น่ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช ใช่เป็นระบบที่สุดยอดมากใช่
เออช่างเถอะที่อื่นมีไม่มีไม่รู้แต่ที่นี่มีเมื่อกี้มีคำถามคำถามหนึ่งพี่ติ๊ก
ใช่ ค่ะ
เอ๊ะสองบวกสามบวกปสามของรถตู้เบี้ยเท่าไหร่นะหลายคนบอกยังไม่เคยขายไม่ไม่รู้ข้องใจ
นี่ <chuckles>
เบี้ยเท่าไหร่นะพี่
จริงๆจริงๆอ่ะรถตู้ค่ะแนะนำเขาอย่างนี้ว่าปีที่ผ่านมาคุณซื้อบริษัทอะไรแนะนำเช็คเบี้ยต่ออายุจากบริษัทเดิมก่อนอย่างแรกถ้ามันเกินกำลังเช่นปีที่ผ่านมาหมื่นสี่ปีเนี้ยไม่ไหวคือคือทุนคุ้มครองรถที่ที่สูงขึ้นก็คือหมายความว่าปีที่ผ่านมาเขาพอมีกำลังเขาซื้อทุนรถที่สามแสนเบี้ยอยู่หมื่นสี่แต่ทีนี้เนี่ยพอปีเนี้ยไม่ไหวอ่ะพี่จะเอาแค่แบบต่อภาษีถ้าเอาแค่ต่อภาษีถ้าให้แนะนำพี่ถูกสุดเลยตอนนี้แค่สามชั้นสามธรรมดาก็ได้ละของ เอ็ม เอส ไอ จี ของเรามีขายเจ็ดเบี้ย เจ็ดพันแปดร้อย แต่ทีนี้เนี่ยถ้าพี่เลือกที่แค่แบบเจ็ดไอ้สามธรรมดา เจ็ดพัน กว่าพี่เพิ่มอีกนิดนึงซื้อเป็นสามบวกเลยดีไหมค่าคอมลดเหมือนกันค่ะคือถ้าย้ายบริษัทอะของเราถูกสุดอยู่ เอ็ม เอส ไอ จี หมื่นสองพันห้าร้อย แต่ถ้าเบี้ยต่ออายุของเราอะมันจะได้มันมันจะมีส่วนลดอยู่แล้วค่ะมันมันเบี้ยมันลดลงจากปกติที่เคยคิดว่า แอล เอ็ม จี เป็นเบี้ยแพ็กเกจของปีที่ผ่านมา เก้าพันแปดร้อย เบี้ยไม่น่าลดซึ่งเขาบอกว่าเบี้ยแพ็กเกจจะขายเท่านี้ตลอดแต่พอมาปีเนี้
อ่าเป็น single rate ใช่
ย ใช่แต่ปีเนี้ยเป็น Amazing มากคือจาก เก้าพันแปดร้อย เหลือ เก้าพันสามร้อย ก็จะบอกลูกค้าว่าต่อที่เดิมเถอะพี่ เก้าพันสามร้อย พี่หักส่วนลดแล้วเหลือ แปดพัน กว่าบาท
อืมพรบรถตู้เท่าไหร่นะพี่
พรบรถตู้เบี้ยสวยงาม
เบี้ยเท่าไหร่เบี้ยเท่าไหร่
สองพัน เบี้ย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หักคอมห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
หักคอมห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ตายแล้ว
แต่ว่าส่วนใหญ่พี่ขายเป็น
กระบะสองคัน
ส่วนใหญ่พี่ขายเป็นพาณิชย์
กระบะสองคันบวกรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
<chuckles> ส่วนใหญ่ขายเป็นพาณิชย์ไม่ไม่ค่อยแนะนำรถตู้ซื้อเป็นใช้งานส่วนบุคคลเพราะว่าเท่าที่เราคุยกันก็คือขอข้อมูลลูกค้าเนาะลักษณะการใช้งานก่อนมาอย่างแรกเลยถ้ารถตู้โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยแบบซื้อมาใช้งานส่วนตัวไม่ได้แบบคือเข้าไร่เข้าสวนอะมีน้อย
อืมเขาเอาไอ้นี่ไงพี่อะไรนะซื้ออ่าอะไรนะ
<chuckles> อ่า คือว่าโซนอุปกรณ์ช่าง
เอช วันเหรอส่งเอา
<chuckles>
เอช วัน ไว้ขนของนี่ไง
โอ้แต่ เอช วัน คือถ้าเป็น เอช วัน ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนบุคคลแล้วเราไม่ค่อยเจอแบบรถตู้ใช้พาณิชย์อ่าอันนั้นก็นานๆเจอทีแต่ไม่ไม่ค่อยเจอกลุ่มนี้แต่ว่าในในแวดวงที่ที่ทำอยู่ก็คือเป็นรถใช้งานเชิงพาณิชย์รับจ้างอ่ารายวันวันละพันแปดเนี่ยค่ะอืม
อืมอ่าแล้วอีกคำถามหนึ่งพี่ตลอที่พี่ไปดูแลอยู่ตอนนี้ให้เขาเบิกพรบที่ไหนครับ
ให้เขาเบิกสาขาเชียงใหม่เลยค่ะ
ว้าว
มัดจำ มัดจำไทยศรีเบิกสาขาเชียงใหม่เลย
เบิกไทยสีและเชียงใหม่เลยอ่ะพี่ติ๊ก
แต่ก็มีแต่ก็มีอันที่เรา service อยู่ไกล
ครับ
ก็ต้องสาขาใกล้เหมือนกันนะคะ
อ่าลำปาง
โอ้โฮ นี่พี่กระโดดไปชลบุรี
เฮ้ย โอ้โห
<laughs>
อยู่เชียงใหม่ดูแลตลอชลบุรีเฮ้ยต้องบอกว่านี่แหละครับที่บอกว่าตัวเล็กๆนะแต่ว่า <laughs> ฐานลูกค้าไม่ใช่แค่เหนือตอนบนซะแล้วนะครับโดดไปถึงนู่นแล้วนะฮะ
แต่ว่ากลุ่มลูกค้ารถตู้ยังอยากได้นะแถวชลบุรี <chuckles> แต่แต่ปิดได้น้อย
อ่า อ๋อนะใช่ไหมพี่
ปิดได้น้อย เพราะว่า หนึ่ง เราอยู่ไกล สองมันมันหากันยากค่ะเพราะว่ารถตู้
ครับ เราไม่เราไม่ไปเห็นหน้าเขาใช่ไหมอืม
ใช่ ๆ รถ รถตู้ส่วนใหญ่ต้องไปเจอหน้าค่าตา ถ้าถ้าคุณ
อืม
คุณแค่แบบ ไลน์ คุยหรือโทรคุย ปิดไม่จบค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะต้องแบบหาคนที่บริการเขาได้ แล้วเจอตัวเป็น ๆ มากกว่า
มันจะมีอเบิร์ฟกว่านั้นเนาะพี่เนาะเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะเรื่องงานทะเบียนงานนู่นงานนี่อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมพี่
ใช่ๆต้องต้องหาคนเซอร์วิซเขาได้
พี่ติ๊กแจกเบอร์หน่อยครับมีคนอยากได้เบอร์พี่ติ๊กมากเลยนะจุดจุดนี้
<chuckles> โอ้โฮ
อะไรพี่
อ่าศูนย์แปดหก ค่ะ
ครับศูนย์แปดหกครับ
ค่ะ ค่ะ แปดเก้าสาม
อ่าศูนย์อุ้ย ผมจะศูนย์สองแล้วศูนย์แปดหกแปดเก้าสามครับ
ค่ะ เก้าหกเก้าหนึ่ง ค่ะ
เก้าหกเก้าหนึ่งนะครับอ่าโทรได้ทุกเวลายกเว้นตอนนอนนะครับไม่รับแปลว่าหลับอยู่นะครับ
<chuckles> โทรได้ตลอดค่ะ เพราะว่าเปิด standby ไว้เผื่อกลางค่ำกลางคืนลูกค้าไปโรงพยาบาล อ๋อ คือ คือ standby หลายงาน <chuckles>
เอา standby หลายงาน
คือคือรับส่งคน เอ่อ คือรับส่งคนไข้ คือถ้ากลางค่ำกลางคืนปวดท้อง ท้องเสีย เจ็บแน่นหน้าอก เงี้ยค่ะ ก็จะมีเคสกลางคืน คือเราไม่ได้เป็นกู้ภัยนะ
อืม
แต่เรารับเคสต่อเคส
อืม
โดยที่ว่าบริการ เซอร์วิซ โดยการไปดูแลเหมือนเป็นญาติว่างั้น
อะไร
ก็คือไปส่ง
ธุรกิจเดิมเป็น caretaker ว่างั้นเถอะ
ใช่ ๆ ๆ
เป็น caretaker นั่นเองนะครับคุณยายคุณตาป่วยต้องไปส่งโรงพยาบาลกระทันหันเดี๋ยวพี่ตู้พี่ติ๊กเอารถออกไปรับนะ
<chuckles> ที่
<laughs> เอารถตู้ส่วนบุคคลไปรับ
ใช่ๆ <chuckles> ก็มีนะมี
ได้ครับ
มี มี ถ้าแบบเคสชนกันหลาย
อืม
ๆ เคส ก็ ก็รถตู้ หนึ่ง คัน บริการทั้งญาติผู้ป่วย ผู้ป่วยด้วย อา
อ่า
ก็ไปพร้อมกัน
นะเบี้ยเอาปาดนะพี่ติ๊กนี่รถตู้เอาปาดนะ
<chuckles>
โอเคพี่ติ๊กครับวันนี้ขอบคุณพี่ติ๊กมากเลยก็ใครอยู่ละแวกเชียงใหม่ใครอยู่ละแวกอ่าลำพูนพะเยาแพร่น่านนะครับแถวนู้นอยากรู้จักผู้หญิงคนนี้ก็เบอร์โทรศัพท์ให้แล้วนะครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
โอ้ดีลรถตู้ทำ Home Care อยากทำเหมือนกันค่ะ
โทรไปคุยกันได้
Home Care แต่ว่า มันแยกร่างไม่ได้
อืมแยกร่างไม่ได้นะครับเดี๋ยวจดนิติบุคคลนะพี่นะจดเป็นบริษัทซะนะพี่นะ
<chuckles> นะ โอเค
อืม
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณติ๊ก
ค่ะ
สวัสดีคุณคุณติ๊ก ผมโค้ชนาทีนะครับ
อา ค่ะ
ผมได้มีโอกาสพบคุณติ๊กเมื่อตุลาคมปีหกสองครั้งนั้นพบกัน่
ใช
ที่เชียงราย
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยินดีมากครับ วันนี้เจอคุณติ๊กครั้งในห้องซูม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
<chuckles>
มา
โอ๊ย
มาแน่ มาแน่ คนนี้มาแน่
<chuckles> โอ้ ขอ LINE ด้วย อ่า จริง ๆ อะ อ่า การ กะ ด หลาย ๆ อันก็ได้มาจากโคชนทีด้วยเหมือนกันนะคะ อย่าง อย่างการตั้งค่า
อืม
LINE การไม่เปลี่ยนรูป LINE บ่อย ได้มาจากโคชนทีเต็ม ๆ จริง ๆ ค่ะ เพราะแต่ก่อนจะเป็นคนเปลี่ยนรูป LINE บ่อย จะ
อืม
จะตั้งชื่อแบบมีลูกน้ำไข่ปลา หรือมีแบบดอกม้งดอกไม้อะไรแบบเยอะมาก แต่พอไปเรียนคอร์สนั้นกับโคชนทีแบบ โอ้ กลับมาเปลี่ยนตัวเองได้เยอะเหมือนกันค่ะ
เป็นเพราะคุณติ๊กมุ่งมั่นด้วยครับ
อ่า
ลงมือทำขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สู้ๆพบกันที่ระดับหนึ่ง
ว้าว
ครับ
อ่านะครับ
ลงทะเบียนแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ลงทะเบียนแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไป
ติ๊กจะบอกว่าลงทะเบียนแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่ถอนด้วยนะไม่ไม่ติด
<chuckles>
W ด้วยนะครับ ไม่มี drop down ด้วยนะครับอ่าโอเคครับ
<chuckles>
ก็ขอบคุณพี่ติ๊กนะครับ
ขอบคุณ